สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่การพอดแคสต์ของ AUTOMATED INCOME นะครับ ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ เอ่อ เราต้องการที่จะสื่อสารการพัฒนาศักยภาพดึงศักยภาพของ เอ่อ ผู้คนนะครับ แล้วก็ เอ่อ คนที่สามารถที่จะ เอ่อ นำ ศักยภาพนี้ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจในยุคหน้านะครับ จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ดังนั้น เอ่อ ธุรกิจออนไลน์นะครับ เป็นการ เอ่อ สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของยุค ซึ่งเราอยู่ในรอยต่อ ของยุคตอนนี้นะครับ ในการที่เราศึกษามาในระบบเดิมระบบเก่านะครับ ศึกษามาตั้งแต่ระบบการเรียนการสอน เอ่อ ตั้งแต่ประถมมัธยมเข้ามหาลัยนะครับ สู่ถูกรองรับเข้าสู่กระบวนการเข้าสู่ยุคของอุตสาหกรรม นั่นก็คือการผลิตแบบ mass production ออกมา จะเห็นว่าอาชีพต่างๆ ถูกขับเคลื่อนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกตรงช่วงเวลานั้นนะครับ เมื่อนวัตกรรมต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ คอมพิวเตอร์ ระบบ เอ ไอ หุ่นยนต์ ระบบสายการ เอ่อ สายพานการผลิตแบบอัตโนมัติเข้ามาแทนที่ มันก็จะสามารถที่ผลิตต่อเนื่องรองรับกับตัว mass ที่มันยังคง เอ่อ สภาพในการที่จะป้อน ดีมานด์ของตลาดอยู่ได้ ในขณะที่ผู้คนที่ถูกออกแบบเข้ามารองรับในอุตสาหกรรมนั้นนะครับ ค่อยๆลดน้อยถอย ลงไป ด้วยบทบาทหน้าที่ที่น้อยลง ดังนั้นกระบวนการที่จะทำให้ เอ่อ ถูกผลิตผู้คนไปรองรับในรูปแบบเดิมเนี่ยครับ จะเปลี่ยนไปแล้วครับ นั่นก็หมายความระบบระบบการศึกษา กำลังจะปรับตัว แต่ปรับตัวไม่ทันกับโลก เอ่อ ยุคดิจิทัลที่กำลังจะปรับตัวอยู่ตอนนี้นะครับ เมื่อมันปรับตัวไม่ทันกัน มันเกิดการเหลื่อมล้ำ ของผู้คน ทำให้ผู้คนสับสนไปหมดนะครับ ตอนนี้มันเป็นรอยต่อของยุคจริงๆ เมื่อผู้คนสับสนนะครับ ก็ เอ่อ ช็อกอยู่หลายๆส่วนนะครับ ที่ทำให้รายได้ของเขาเนี่ยลดน้อยถอยลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานประจำอยู่นะครับ ก็มีความไม่แน่นอน มีความไม่เสถียร อาจจะถูกเลิกจ้าง อาจจะถูก เอ่อ ปิดกิจการ หรือ เอส เอ็ม อี ที่กำลังที่จะเริ่มฟอร์มตัวขึ้นมา อาจจะมีปัญหาหากเข้าไปเดิน เอ่อ เอ่อ เกมหรือระบบใน จุดที่สอดรับกับอุตสาหกรรมยุคเก่า สำคัญมากๆเลยนะครับ ดังนั้นจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ เข้าสู่อุตสาหกรรมของยุคใหม่ให้ได้ นั่นคือโลกยุคดิจิทัลที่กำลังจะฟอร์มตัว เอ่อ มากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าธุรกิจหลายส่วนนะครับ ที่อยู่ในโลกออฟไลน์ในอดีตนะครับ เริ่มที่จะ เอ่ ล้มหายตายจากไปนะครับ แล้วก็เริ่มปลดพนักงาน คนงานเริ่ม พนักงานเริ่มว่างมากขึ้นนะครับ และตกงานมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีโควิดนะครับ เข้ามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของ ระบบเนี่ยนะครับ ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว่า ผู้คนที่อ้างอิงอยู่กับ งานยุคเดิมๆนะครับ จะถูกผลกระทบรุนแรงหลังจากนี้ต่อไป นั่นก็หมายความว่าชนชั้นกลางนะครับ ก็จะถูกเลือนหายไปจากสังคมทีละเล็กละน้อยนะครับ และอาจจะเร่งความเร็วมากยิ่งขึ้น ยังคงเหลือแต่ชนชั้นนำและมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น กับคนชั้นผู้ตาม เอาละนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย ดังนั้นการที่จะนำตัวเองไปสู่จุดที่ คงความมั่งคั่งไว้ ให้เม็ดเงินมันไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องไว้ ตรงจุดนี้สำคัญมากๆนะครับ และเป็นสิ่งที่พี่น้องจำเป็นจะต้องนำมาปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองด่วนเลยนะครับ ในการที่จะก้าวเข้าสู่ยุค อนาคต ยุคดิจิทัล ที่จะทำให้หลายๆคนนะครับ ต้องปรับเปลี่ยน อาชีพการทำงาน และ เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานหลายๆส่วนนะครับ มีความจำเป็นมากๆเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ จะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ ดึงศักยภาพของตัวเราเพื่อให้ตอบรับกับโลกยุคอนาคตที่กำลังจะเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือการสร้างคุณค่าของ ตัวเราขึ้นมาให้ชัดเจน สิ่งที่เป็นคุณค่าของตัวเรานะครับ หลายๆคนละเลยตรงนี้นะครับ เวลาเข้าไปทำธุรกิจต่างๆ เข้าไปทำธุรกิจ หากออนไลน์นะครับ ก็ ละเลยตรงส่วนนี้ส่วนมากก็จะไปมองว่าเอาของอะไรมาขายกัน เขาทำอะไร ได้เงินออนไลน์กัน ก็พุ่งกันไปตรงนั้นเลยนะครับ มองเทรนด์มองจุดที่ว่าคนเขาทำกันได้นะครับ ก็เข้าไปด้วยนะครับ ก็แห่เข้าไป โดยละเลยคุณค่าของตัวเอง โดยละเลยความ ถนัดของตัวเองที่มีความชัดเจนโดดเด่น เมื่อตรงนี้ถูกละเลยนะครับ เราจะเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง ดังนั้นเมื่อผู้คนนะครับ ดึงพี่น้องไปด้านใดด้านหนึ่ง มันจะโอนเอ็นได้ง่าย มันจะถูกดึงได้ง่าย เพราะเราไม่มีพลัง ไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเราเอง หากเรามีพลัง มีจุดยืนเป็นของตัวเราเองแล้วนะครับ พี่น้องจะเห็นว่าในการที่ผู้คนจะมาดึงเราไปทางโน้นทางนี้นะครับ จะยากมากๆเลย เพราะเรารู้ว่าเรารักชอบอะไร เพราะเรารู้ว่าเราถนัดอะไร เรามีจุดแข็งอะไร ตรงจุดนี้แหละครับ เราควรจะหามันให้เจอ เพื่อที่จะสู้กับการเปลี่ยนแปลงของโลกตอนนี้นะครับ เพื่อคงปริมาณเงินของพี่น้องในกระเป๋าไว้ ให้สูงมากยิ่งขึ้น มีความมั่งคั่งของการเปลี่ยนยุคครั้งนี้นะครับ แต่หากเราละเลยนะครับ แน่นอนมันจะ เอ่อเป็นผู้ เอ่อ ผู้ดูอย่างเดียวนะครับ และผู้ใช้งานอย่างเดียว ผู้ดูกับผู้ใช้งานก็คือคนที่ เอ่อ ต้องจ่ายเงินครับ ต้องจ่ายเงินอย่างเดียว ไม่ใช่ผู้ผลิตเงินออกมา เห็นภาพนะครับ ดังนั้นผมจะสรุปเจ็ดหัวข้อนะครับ ที่พี่น้องต้อง เอ่อ ลองพิจารณาดูและนำไปประยุกต์กับตัวเองหากประยุกต์ได้พี่น้องจะเป็นประโยชน์มากๆในการที่จะนำตัวเองก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งเป็นรอยต่อของยุคตอนนี้นะครับ หัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เอ่อ พี่น้องต้องหาจุดยืนด้านคุณค่าของตัวเองให้ชัดเจน ว่าคุณค่าของตัวเองเนี่ย มันคือจุดไหน เราถนัดอะไร คำว่าคุณค่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้พี่น้องสามารถที่จะเข้าไป เอ่อ สื่อสารกับผู้คนนะครับ แล้วไปแก้ปัญหาผู้คนผ่านคุณค่าของเราเองเนี่ย ความแข็งจุดแข็งของเราเนี่ยได้ แล้วมันสามารถที่จะแปลเปลี่ยนเป็นเม็ดเงินออกมาได้ ในยุคดิจิตอลเนี่ยนะครับ คราวนี้ผมจะอธิบายลึกเข้าไปอีกนะครับว่าตัวคุณค่าเนี่ยครับที่พี่น้องจะต้อง อ่า ตรวจสอบดูเนี่ยนะครับ มัน อ่า มีรายละเอียดนะครับ ในขั้นตอนถัดไปอะไรบ้างนะครับ ที่พี่น้องจำเป็นจะต้องนำเข้ามาประกอบกันให้เกิด เอ่อ ผลลัพธ์ออกมานะครับ ข้อต่อไปนะครับ คุณค่าอะไรที่มีอยู่ในตัวพี่น้องนะครับ ต้องจดออกมาให้ได้นะครับ ว่าคนรอบข้างเนี่ย ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะครับ กล่าวถึงพูดถึงพี่น้องว่าเป็นคนที่มีจุดแข็งด้านไหน มีคุณค่าด้านไหน สูง ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดที่มันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่บอกว่าพี่น้องถนัดด้านนั้น พี่น้องสามารถที่จะแบ่งปันคุณค่านั้นช่วยเหลือผู้คนได้ สำคัญมากๆเลยนะครับ หากเรารู้ตรงจุดนี้นะครับ เราสามารถนำคุณค่าของเราที่มีอยู่จุดแข็งของเราที่มีอยู่ไปช่วยเหลือผู้คนในวงกว้าง ตรงจุดนี้แหละครับ หลายคนละเลย เมื่อผู้คนละเลยเนี่ย ก็จะทำให้ เอ่อ สิ่งที่เราไปทำธุรกิจ มันจะถูก เอ่อ ขับเคลื่อนไปตามเส้นทางของผู้อื่น ที่เขามีจุดยืนที่แข็งแกร่งกว่า เมื่อเขามีจุดยืนที่แข็งแกร่งกว่า เหมือนแม่เหล็กที่ดูดได้แรงกว่า พี่น้องจะถูกดูดเข้าไปตรงจุดที่เขาต้องการ เห็นภาพนะครับ แต่หากเรามีจุดยืนที่แข็งแกร่งนะครับ เราถนัดด้านนี้ เรารักด้านนี้ เราชอบด้านนี้นะครับ พี่น้องจะดูดกลุ่มคนที่มีความรักชอบด้านเดียวกันนะครับ มาเป็น community ของพี่น้อง ซึ่งนี่คือการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคหน้านะครับ และการทำธุรกิจยุคหน้าเดินเกมกันอย่างนี้นะครับ ดังนั้นพี่น้องจะต้องสร้างแม่เหล็กของตัวเองขึ้นมาด้วยคุณค่าของตัวเองขึ้นมานะครับ และต้องหาให้ได้นะครับว่าผู้คนที่แวดล้อมพี่น้องนะครับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆนะครับ เอ่อ เขากล่าวถึงพี่น้องในมุมไหนยังไง นั่นคือจุดแข็งของพี่น้อง นั่นคือแนวทางที่พี่น้องจะทำธุรกิจ โอเคนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ข้อที่สาม พี่น้องต้องหาให้ได้ว่าอะไรคือคุณค่าที่สำคัญที่สุด ที่สามารถนำมา มาใช้และชี้นำผู้อื่นได้ โน้มน้าวผู้อื่นได้ คุณค่ามันมีหลายหลายหลายตัวนะครับ บางคนก็ คิดว่าตัวโน้นตัวนี้ใช่ แต่บางครั้งเนี่ย พอ list ออกมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าตัวที่ท็อปอันดับหนึ่งเลยเนี่ย ไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ คุณลึกๆแล้วเนี่ย มัน ชอบด้านนี้ ถนัดด้านนี้ และสามารถสร้างคุณค่าให้ผู้คนได้ แล้วชี้นำผู้คนได้ ตรงนี้แหละครับสำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องดึงศักยภาพตรงนี้ออกมา ว่าอะไรล่ะ ที่คือคุณค่าที่สำคัญที่สุด ที่เราสามารถที่จะชี้นำโน้มน้าวคนอื่น ให้ทำตามได้ ไปในทางที่ดีนะครับ ไปในทางที่ดี ทางที่มีประโยชน์ และสามารถแก้ปัญหาให้พวกเขาได้ ต้องอยู่ตัวเองนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงศักยภาพตัวนี้ออกมานะครับ ว่ามันคืออะไร ข้อที่สี่นะครับ ก็คือคุณค่าของ เอ่อตัวเราเองนะครับ คืออะไรที่สามารถนำไปแก้ปัญหาให้ผู้คน และมีแนวโน้มในการสร้างผลลัพธ์ เม็ดเงินออกมา เพราะฉะนั้นคุณค่าตัวนี้พี่น้องต้องมาวิเคราะห์นิดหนึ่งว่ามันสามารถแก้ปัญหาให้ผู้คนได้มากน้อยขนาดไหน แล้วแก้ปัญหาให้ผู้คนนะมันวงกว้างขนาดไหน มีดีมานด์ของตลาดไหม มากน้อยขนาดไหน หากเป็นไปตามที่ เอ่อ เราคาดการไว้วางแผนไว้นะครับ คุณค่าของพี่น้องแก้ปัญหาให้ผู้คนได้เยอะนะครับ แล้วก็มันเกิดผลลัพธ์ในวงกว้างที่เขานำไปประยุกต์ใช้แล้วมันได้ผลลัพธ์ เม็ดเงินจะตามมามหาศาลเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกยุคดิจิตอลที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ มันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นหากพี่น้องรู้จุดนี้ ส่วนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่ององค์ประกอบย่อยแค่นั้นเองครับ น้องจำเป็นต้องศึกษาทำความเข้าใจของตัวตนตรงนี้ก่อน ขึ้นมาก่อน โอเคนะครับนี่ก็คือหัวข้อที่สี่ หัวข้อที่ห้านะครับหัวข้อที่ห้า พี่น้องต้องบรรยายบุคคลที่เป็นไอดอลของพี่น้องออกมาให้ได้คนที่พี่น้องอยากจะเป็น ยอดเยี่ยมในมุมมองของพี่น้องนะ ว่าเราอยากเป็นคนเนี้ยยอดเยี่ยมอย่างเงี้ย โอ้บรรยายออกมาให้ได้ว่า เป็นยังไง เพราะนั่นคือสัญญาณของสิ่งที่พี่น้องกำลังจะไป เป็นสัญญาณของสิ่งพี่น้องที่กำลังจะเดินเกมธุรกิจในแนว character นั้น เห็นภาพนะครับ และถ้าตรงนี้เราบรรยายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีองค์ประกอบของบุคคลที่ชัดเจนมากยิ่งเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยเราจะมีแนวทาง โรดแมปของเราเนี่ยชัดเจนมากๆ ตรงนี้แหละครับที่หลายคนละเลยไปแล้วก็ หากทำธุรกิจออนไลน์แล้วอยู่ๆก็กระโดดไปเลยนะครับจริงๆแล้วมันต้องมีกระบวนการตรงนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับ หัวข้อที่หกนะครับ พี่น้องต้อง list ออกมาให้ได้ว่า อะไรคือสิ่งที่ เราต้องการนะครับ ให้ผู้คนจดจำว่า เมื่อเราล่วงลับไปแล้วเนี่ย เราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย ต้องการให้เขาพูดถึงในมุมมองที่ดีที่มีประโยชน์ในการช่วยแก้ปัญหาผู้คนเนี่ยยังไง สำคัญนะครับบางคนใช้ชีวิตไป วันๆนะครับ โดยที่ไม่ได้คิดมุมมองนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นหากพี่น้องคิดดีด้านดีนะครับผลลัพธ์ออกมาดีไปแก้ปัญหาผู้คนได้เยอะนะครับแน่นอนผู้คนต้องสรรเสริญนะครับในสิ่งที่พี่น้องทำและเราต้องการให้ไปในรูปแบบไหนล่ะ ทุกอย่างสามารถกำหนดขึ้นมาได้ครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่หกนะครับ พี่น้องต้อง คิดมุมมองตัวนี้นะครับให้ตกผลึกนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ด ให้ดูนะครับว่าพฤติกรรมพี่น้องสอดคล้องกับสิ่งที่พี่น้องจะไปไหม สอดคล้องกับคุณค่าที่น้องต้องการจะเห็นไหม หากพฤติกรรมไม่สอดคล้องตอนนี้นะครับ ให้ปรับเปลี่ยน ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยด่วนเลยนะครับ อาจจะเป็นค่อยๆปรับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นด้านลบต่างๆก็ลดการเสพสิ่งนั้นลงมาไม่ว่าจะข่าวสารต่างๆที่เป็น สิ่งที่ อยู่ใน ช่องข่าวต่างๆอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นสิ่งด้านลบ เพราะเวลาเขาขายข่าวนี่เขาเขาขายข่าวด้านลบออกมามันจะขายได้ดีกว่า ก็ลดมันซะบ้างนะครับ ให้พี่น้องไปจับไปโฟกัสในสิ่งที่มันเอื้ออำนวยกับเป้าหมายของพี่น้องจะไปคุณค่าของน้องที่ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการอบรมการศึกษาต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เราก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายนั้นได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ย่อระยะทาง ใช้เครื่องทุ่นแรงมากยิ่งขึ้น ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นหากตัวเราเองทดลองด้วยตัวเราเองมันใช้เวลาครับ มันไม่ไม่ไม่ทันในการแข่งขันของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ดังนั้นพี่น้องต้องมี roadmap มี blueprint นะครับ ที่ถูก proof ว่าแล้วว่าถ้าเดินตามนี้มัน work ในยุคอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่เราจะละเลยมันไม่ได้เลย และต้องนำมาประยุกต์ใช้กับตัวตนของพี่น้องในการที่จะก้าวเข้าสู่โลกยุคดิจิตอลเต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับ โลกยุคหน้าจะเต็มไปด้วยความผันผวน และความผันผวนนี้หากเราไม่ปรับตัวรองรับด้วยโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ เราจะเป็นผู้ตามอย่างเดียวเลย และผู้ตามเนี่ยคือต้องเสียเงินด้วยนะครับ เสียเงินด้วยนะครับ จะเป็นผู้ใช้อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เป็นผู้ที่ผลิตเงินออกมาให้ได้ จากหน่วยธุรกิจที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมา ด้วยคุณค่าของพี่น้องเอง แล้วหากพี่น้องหาคุณค่าของตัวเองได้เจอนะครับ แล้วมีความชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่ เม็ดเงินจะวิ่งเข้าหาพี่น้องมากขึ้นเท่านั้นครับ ยิ่งชัดเจนเม็ดเงินยิ่งพุ่งเข้าหาพี่น้องมากขึ้นเท่านั้นครับ นี่คือกฎของมันนะครับ มันถูกพิสูจมาแล้วนะครับ หากพี่น้องนำตัวรายละเอียดที่ผมกล่าวไว้แล้วนะครับ ทั้งเจ็ดข้อนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้นะครับ จะทำให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของพี่น้องสูงขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถที่จะเข้าสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้นะครับ และต้องมีความอดทนกับมันนะครับ ครับ วันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ประสบผลสำเร็จมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางนะครับ ผมโค้ชต้นพิทักษ์ AI ในระบบ Automate Income การสร้างเงินแบบอัตโนมัติออนไลน์นะครับ ต้องขอกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ